การใช้ชีวิต
Vivir,
การพูด
hablar y actuar sin violencia
และการกระทำโดยปราศจากความรุนแรง
no es rendirse, no es ceder,
ไม่ใช่การยอมจำนน
no es renunciar a nada,
การสูญ เสีย หรือการยอมแพ้สิ่งใดๆ
es aspirar
แต่มุ่งสู่ทุกสิ่ง
todo.
ดังที่นักบุญยอห์นที่
Como dijo San veintitrés
ยี่สิบสาม
hace sesenta años
กล่าวเมื่อ หกสิบปีที่แล้ว
en la encíclica
ในสมณสารเรื่องสันติภาพในโลก ว่าสงคราม
la guerra es una locura,
คือความบ้าคลั่ง มันเกินกว่าเหตุ
está más allá de la razón. Cualquier guerra, cualquier enfrentamiento armado
สงครามใดๆการเผชิญหน้าด้วยอาวุธใดๆมักจะจบลง
acaba siempre con una derrota
ด้วยความพ่ายแพ้สำหรับทุกคน ให้เราพัฒนาวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ
Desarrollemos la paz.
ขอให้เราจำไว้ว่า
Recuerden que en los casos
แม้ในกรณีของการป้องกันตัวเอง
de legítima defensa, la paz
สันติภาพคือเป้าหมายสูงสุด และสันติภาพที่
y que una paz
ยั่งยืนจะ
duradera solo puede ser
ดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อปราศจากอาวุธ
Hagamos
ให้เราไม่ใช้ความรุนแรงเป็นแนวทางในการปฏิบัติของเรา
como en las relaciones internacionales
ทั้งในชีวิตประจำวัน และในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
y en la vida internacional.
ให้เราภาวนาเพื่อวัฒนธรรมที่ปราศจากความ
Por un mayor difusio de la cultura de la no violencia,
รุนแรง ที่แพร่หลายมากขึ้น
que pasa por el uso cada vez menor
ซึ่งจะก้าวหน้า ขึ้น เมื่อประเทศและพลเมือง
tanto por parte del
หันมาใช้อาวุธน้อยลง เรื่อยๆ
los ciudadanos.